เชิญเลยค่ะ คุณวิทย์นะคะ ใครมาก่อนเอ่ยนะคะ คุณวิทย์นะคะ
ครับผม
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ ครับพี่นาเมื่อกี้ก็ ต้องแนะนำตัวก่อนมาผม พิพัฒน์กบีนะครับกับอาจารย์กิติครับ เป็น upline นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานและก็ ขอขอบคุณพี่ต้องเอกที่เปิดห้องนี้ให้ สมาชิกได้มีความรู้ครับผม ก็เมื่อกี้ก็มีคนมาถามที่คนมาถามว่า โรคซึมเศร้ากินได้ไหมทานได้ไหม ผมยืนยันเลยครับยืนยันเลยว่าทานได้ครับเพราะว่า ป๋าผมเป็นโรคเบาหวานแล้วก็ ผ่าตัดสมองมาแล้วก็เป็นโรคซึมเศร้าครับเมื่อก่อนก็ หลงหลงลืมลืมเดิน เดินไปเดินออกมาจากบ้านแล้วก็เดินเดิน แบบ ไม่มีจุดหมายอ่ะเดินเดิน เหมือนกับคนหลงอะครับผมแล้วก็ซึมเศร้าด้วยแล้วก็เมื่อก่อนป๋าผมก็อยู่บ้านคนเดียว แล้วก็ แกก็ได้มาทานนะฮะ ได้มาทานสักประมาณเนี่ยตั้ง ตั้งแต่ผมตั้งแต่ผมรู้จักดาวอินคาน้ำมันโอเมก้าสามนี้ก็ประมาณสักหกเจ็ดเดือนแล้ว ผมก็ให้ป๋าทานด้วยผมก็ทานด้วยทานหมดทั้งครอบครัวครับผม ทานได้นะครับมั่นใจได้เลยครับว่าไม่เป็นอันตรายและมีผลดีครับผม มั่นใจได้เลยถ้าเข้าในห้องนี้ใครที่รู้จัก โอเมก้าสามดีต่อร่างกายแน่นอนครับไม่ต้องไม่ต้องกลัวครับไม่ตายครับไม่ต้องกลัว ทานได้แน่นอนครับผม